แต่งงานกับฝาแฝด ฟังดูเหมือนความฝันของผู้หญิงหลายคน แต่เมื่อความรักและความใคร่สับสนจนไม่รู้ว่าใครคือสามีตัวจริง ความลับที่ซ่อนอยู่กลับกลายเป็นฝันร้ายที่พร้อมจะพรากเธอไปตลอดกาล เปลวไฟสองพี่น้องฝาแฝดแต่งงานกับผู้หญิงคนเดียวกัน ในหมู่บ้านเล็กเงียบสงัดกลางหุบเขา ลมหนาวพัดผ่านซุ้มประตูไม้เก่า เสียงบานพับเหล็กดังเอียดอาร์ตเหมือนคำเตือน ในบ้านไม้สีน้ำตาลซีด กลิ่นไม้เก่าและกลิ่นชาหอมมวลอยู่ในอากาศ หญิงสาวนั่งอยู่ข้างเตาไฟ ดวงตาเธอจับจ้องที่ประตูห้องนอน ตั้งแต่แต่งงานเธอไม่เคยแยกออกว่าคนที่อยู่ข้างเธอคือพี่หรือคนน้อง เพราะทั้งสองเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้ว แม้กระทั่งเสียงหัวเราะและน้ำเสียงก็แทบไม่ต่าง คืนหนึ่งฝนตกหนัก เสียงฟ้าผ่าแทรกผ่านความเงียบ เธอตื่นขึ้นเพราะรู้สึกถึงน้ำหนักอีกคนบนเตียง มือเย็นเฉียบวางบนไหล่เธอ เธอหันไปมองเห็นรอยยิ้มในความมืด แต่ในขณะเดียวกัน เสียงฝีเท้าหนักๆกลับดังมาจากห้องครัว หัวใจเธอเต้นแรง ลมหายใจขาดช่วง ความหนาวเย็นคืบคลานขึ้นจากฝ่าเท้าเหมือนถูกดึงเข้าสู่เหวลึก เธอกัดริมฝีปากแน่น ตาไม่กระพริบจ้องเงาที่อยู่ตรงหน้า เงานั้นขยับช้าๆราวกับกำลังยิ้มกว้างขึ้น เสียงฝีเท้าจากครัวยังคงใกล้เข้ามา ดังสม่ำเสมอเหมือนหัวใจของใครอีกคน กลิ่นคาวบางอย่างลอยมากับลมเย็นจากโถงบ้าน เธอค่อยๆขยับถอยหลัง แผ่นหลังชนกับผนังไม้เย็นเฉียบ ปลายนิ้วสัมผัสรอยแตกของไม้ที่เหมือนเส้นเลือดดำ ดวงตาของชายตรงหน้าสะท้อนแสงไฟริบหรี่ เหมือนประกายโลหิตในความมืด ในวินาทีนั้นเธอรู้สึกว่ามีมืออีกคู่เอื้อมมาจากด้านหลัง จับแน่นที่ข้อมือเธอ หัวใจเธอกระแทกอกแรงจนได้ยินชัด ลมหายใจร้อนจากด้านหลังรดต้นคอ เสียงกระซิบต่ำข้างหูทำให้ขนลุกชัน เธอรู้หรือยังว่าฉันเป็นใคร กลิ่นหายใจนั้นต่างจากที่เธอคุ้นเคย ขมปนเค็มเหมือนสนิมเหล็กเก่า ในขณะที่ดวงตาของชายตรงหน้ายังไม่กระพริบ ฝีเท้าจากครัวหยุดลงอย่างฉับพลัน บ้านทั้งหลังตกสู่ความเงียบงัน ยกเว้นเสียงเต้นของหัวใจเธอที่ดังก้องในหู จากนั้นประตูห้องครัวค่อยๆเปิดออก และมีใบหน้าที่เหมือนกันทุกส่วน แต่เต็มไปด้วยรอยเลือด หัวใจเธอกระแทกอกแรงจนได้ยินชัด ลมหายใจร้อนจากด้านหลังรดต้นคอ เสียงกระซิบต่ำข้างหูทำให้ขนลุกชัน เธอรู้หรือยังว่าฉันเป็นใคร กลิ่นหายใจนั้นต่างจากที่เธอคุ้นเคย ขมปนเค็มเหมือนสนิมเหล็กเก่า ในขณะที่ดวงตาของชายตรงหน้ายังไม่กระพริบ ฝีเท้าจากครัวหยุดลงอย่างฉับพลัน บ้านทั้งหลังตกสู่ความเงียบงัน ยกเว้นเสียงเต้นของหัวใจเธอที่ดังก้องในหู จากนั้นประตูห้องครัวค่อยๆเปิดออก และมีใบหน้าที่เหมือนกันทุกส่วน แต่เต็มไปด้วยรอยเลือด รอยเลือดนั้นไหลซึมลงตามคาง หยดลงพื้นไม้เป็นเสียงแผ่วเบา กลิ่นคาวเข้มข้นจนแสบจมูก แสงไฟจากเตาในครัวส่องลอดประตูออกมา ทำให้เธอเห็นว่ามือของเขากำบางสิ่งไว้แน่น โลหะเย็นวาวเป็นเส้นโค้งยาว ปลายเปื้อนสีแดงสดที่ยังหยดเป็นจังหวะ ดวงตาของเขามองตรงมาที่เธอ นิ่งเย็นและว่างเปล่า ในขณะที่ชายอีกคนที่ยืนอยู่ข้างเธอ ค่อยๆอ้าแขนโอบรัดจากด้านหลังแน่นขึ้น เสียงกระดูกในแผ่นหลังเธอดังกึกเบาๆความเจ็บแล่นวาบขึ้นจนหายใจติดขัด มือทั้งสองข้างของเธอกำเสื้อชายที่อยู่ด้านหลังแน่น ใบหน้าที่เปื้อนเลือดก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว สายตาไม่ละจากเธอแม้แต่วินาทีเดียว หยดเลือดจากปลายโลหะกระทบพื้นเป็นจังหวะชัดเจน เธอรู้สึกถึงแรงกดจากแขนที่รัดรอบตัว เหมือนร่างกำลังถูกตรึงให้ยืนอยู่ที่เดิม กลิ่นสนิมและกลิ่นเหงื่อผสมกันจนแทบคลื่นไส้ ในวินาทีนั้นเอง เธอสังเกตเห็นว่าผิวที่ต้นแขนของชายด้านหลัง มีรอยแผลเป็นยาวเป็นเส้นขาวซีด รอยแผลที่เธอเคยเห็นบนร่างของคนเพียงคนเดียวในบ้านหลังนี้ หัวใจเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ ลมหายใจแผ่วราวกับถูกดึงออกจากปอด ความทรงจำเก่าแล่นวาบขึ้นมาเหมือนภาพฉายซ้ำ รอยแผลเป็นนั้น เคยเกิดจากอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อน และมันอยู่บนร่างของสามีเธอเพียงคนเดียว ไม่ใช่พี่ชายฝาแฝดของเขา สายตาเธอเบิกกว้าง ความหนาวเย็นไหลย้อนขึ้นสู่ท้ายทอย เสียงหัวเราะเบาๆดังจากริมฝีปากข้างหู หัวเราะที่เธอเคยคิดว่าอบอุ่น แต่ตอนนี้กลับฟังเหมือนเสียงของคนแปลกหน้า ในขณะที่ชายเปื้อนเลือดยกโลหะขึ้นสูง เธอก็รู้ทันที ว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมา อาจไม่ใช่สิ่งที่เธอคิดมาตลอด แรงรัดรอบตัวเธอเพิ่มขึ้น เหมือนจะบดกระดูกให้แตกละเอียด เสียงหายใจของทั้งสองคนประสานกันในความมืด ช้าหนักและเต็มไปด้วยความตั้งใจ เธอกัดฟันพยายามดิ้น ปลายนิ้วสัมผัสได้ถึงหยดเลือดอุ่นที่ซึมลงตามแขนเสื้อ ความชื้นนั้นไหลลงมาจนถึงปลายนิ้วเธอ ชายที่ถือโลหะก้าวมาหยุดตรงหน้า แสงไฟจากครัวส่องให้เห็นรอยยิ้มกว้างผิดรูป ฟันของเขามีคราบแดงเกาะตามซอก เขาก้มตัวลง เอียงศีรษะเล็กน้อยราวกับกำลังสำรวจเธอ แล้วเอ่ยประโยคที่ทำให้เลือดในกายเธอเย็นชืด เธออยู่กับฉันมาตลอดทั้งปี แล้วคนที่เธอคิดว่าเป็นพี่ชายของฉัน คือใครกันล่ะ ดวงตาเธอสั่นระริก สมองปฏิเสธที่จะรับความหมายของคำพูดนั้น แต่ภาพความทรงจำทั้งปีเริ่มแยกชิ้นออกมาเป็นเศษเล็กเศษน้อย รอยสัมผัสในยามค่ำคืน เสียงเรียกชื่อที่บางครั้งฟังดูแปลกไปเพียงเล็กน้อย กลิ่นกายที่ไม่เหมือนกันในบางวัน ทุกอย่างเริ่มเรียงต่อกันอย่างบิดเบี้ยว ชายด้านหลังเลื่อนมือขึ้นมาปิดปากเธอ แรงกดแน่นจนเธอแทบหายใจไม่ออก ขณะที่อีกคนยื่นหน้าเข้ามาใกล้จนปลายจมูกเกือบแตะกัน แววตาของเขาเต็มไปด้วยความพึงพอใจ เหมือนนักล่าที่กักเหยื่อไว้ได้โดยสมบูรณ์ ในเงาสะท้อนดวงตานั้น เธอเห็นร่างของตัวเอง และเห็นบางสิ่งที่กำลังขยับอยู่ข้างหลังเธอ สิ่งนั้นขยับช้าๆ เหมือนร่างมนุษย์ที่คดงอผิดรูป ผิวซีดขาวจนเห็นเส้นเลือดสีคล้ำใต้ผิว ดวงตากลมโตเบิกกว้างไม่กระพริบ มันโน้มตัวออกมาจากความมืด กลิ่นเน่าแรงแทรกผ่านมือที่ปิดปากเธอ ทำให้เธอแทบอาเจียน ชายเปื้อนเลือดหันไปมองสิ่งนั้น รอยยิ้มของเขากว้างขึ้นอย่างชัดเจน เห็นไหมเราอยู่กันครบแล้ว หัวใจเธอเต้นโครมจนแทบทะลุอก ร่างเบื้องหลังโน้มเข้ามาใกล้อีก และเธอก็เริ่มเห็นชัดขึ้นว่า ร่างซีดนั้นมีใบหน้าที่เหมือนเธอทุกประการ หัวเข่าเธออ่อนแรงทันที เหมือนร่างไร้น้ำหนักถูกดึงลงสู่พื้น สายตาจับจ้องที่ร่างซีดตรงหน้า ริมฝีปากของมันขยับช้าๆ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ความหนาวเย็นปกคลุมตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ปลายนิ้วชาเหมือนเลือดหยุดไหล ชายที่รัดเธอจากด้านหลังโน้มศีรษะมาที่ข้างหู กระซิบเสียงแผ่วราวกับลมหนาวลอดผ่านหน้าต่างเก่า มันพยายามจะกลับมาอยู่กับเรา ตั้งแต่คืนแรกที่เธอเข้าบ้านนี้ กลิ่นเน่าแรงขึ้นจนแสบคอ ร่างซีดก้าวมาช้าๆ เงาของมันกลืนรวมกับเงาของเธอ จนเธอแยกไม่ออกว่า ร่างไหนคือของตัวเอง หัวใจเธอกระตุกกูบ คำพูดนั้นฝังลึกเหมือนเข็มเย็นเสียบลงกลางอก ดวงตาของร่างซีดเริ่มเปลี่ยนสี จากขาวซีดเป็นแดงคล้ำเหมือนเลือดค้าง แรงรัดจากด้านหลังค่อยๆคลายลง แต่ความเย็นจากปลายนิ้วยังคงซึมลึกอยู่ในกะโหลก เธอพยายามหันหน้าหนี แต่คอเหมือนถูกตรึงด้วยมือที่มองไม่เห็น ร่างซีดโน้มใบหน้าเข้ามาใกล้จนสัมผัสได้ถึงกลิ่นเน่า ริมฝีปากแตกแห้งของมันขยับอีกครั้ง คราวนี้มีเสียงแผ่วลอดออกมา เสียงที่เป็นสำเนาของเธอเอง เราคือคนเดียวกัน หัวใจเธอเต้นผิดจังหวะ เสียงในอกกลายเป็นจังหวะสั้นขาดห้วง ร่างซีดเอียงศีรษะเล็กน้อย แววตาสั่นไหวเหมือนกำลังสะท้อนภาพอีกโลกหนึ่ง ชายเปื้อนเลือดขยับเข้ามาข้างเธอ ยื่นมือแตะบ่าของร่างซีด รอยยิ้มของเขาดูอ่อนโยนจนน่าขนลุก ถึงเวลาแล้วเขากล่าวเสียงต่ำ ขณะที่แสงไฟในครัวเริ่มสั่นไหว เงาบนผนังบิดเบี้ยวและรวมตัวกันเป็นรูปร่างคล้ายมนุษย์หลายร่าง ความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วบ้าน ทุกเสียงเงียบลงจนเธอได้ยินเพียงเสียงเลือดไหลในหู แล้วเงาร่างเหล่านั้นก็เริ่มก้าวออกมาจากผนังทีละก้าว ร่างเงาแต่ละก้าวดูหนักและช้า เหมือนกำลังลากสิ่งบางอย่างติดตามมา ดวงตาของพวกมันว่างเปล่า แต่กลับจ้องมาที่เธออย่างไม่กระพริบ กลิ่นอับชื้นและกลิ่นดินเปียกคละคลุ้งในอากาศ ทำให้ลมหายใจเธอเริ่มติดขัด ชายที่อยู่ด้านหลังเลื่อนมือออกจากปากเธอ แต่กลับวางไว้ตรงกลางอก รู้สึกได้ถึงแรงกดที่เต้นสอดคล้องกับหัวใจเธอเอง ร่างซีดค่อยๆถอยหลัง ปล่อยให้เงาเหล่านั้นก้าวเข้ามาแทน พวกมันล้อมรอบตัวเธอเป็นวงกลม สายตาทุกคู่จับจ้องราวกับรอคำสั่ง ชายเปื้อนเลือดก้มลงกระซิบใกล้หู เสียงแผ่วแต่ชัดเจนราวกับดังอยู่ในหัว คืนนี้เธอจะได้รู้ว่าแท้จริงแล้ว บ้านนี้มีเจ้าของกี่คน หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บอก ความหนาวเย็นราวกับไหลผ่านกระดูกทุกชิ้น ร่างเงาเริ่มขยับช้าๆพร้อมกัน เสียงฝีเท้าพวกมันก้องสะท้อนเหมือนอยู่ในห้องโล่งกว้างไร้ที่สิ้นสุด เธอพยายามมองหาทางหนี แต่ทุกมุมห้องกลับเต็มไปด้วยความมืดหนาทึบ เหมือนผนังบ้านหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่าที่กลืนกินทุกสิ่ง ร่างซีดหยุดอยู่ที่ขอบวง ยกมือขึ้นราวกับกำลังสั่งการ ทันใดนั้นร่างเงาทุกตนก็ก้าวเข้ามาพร้อมกัน วงกลมแคบลงเรื่อยๆจนเธอได้ยินเสียงหายใจของพวกมันใกล้หู ชายเปื้อนเลือดจ้องมองเธอ รอยยิ้มของเขากว้างจนดูผิดรูป เมื่อพวกเขาได้ตัวเธอ เราก็จะกลายเป็นหนึ่งเดียวกันตลอดไป หัวใจเธอเต้นรัวไม่หยุด ปลายเท้าเริ่มเย็นชาเหมือนถูกฝังในน้ำแข็ง ร่างเงาแต่ละตนเอื้อมมือซีดเย็นเข้ามา ปลายนิ้วของพวกมันเฉียดผิวเธอจนรู้สึกเหมือนถูกไฟช็อต ลมหายใจร้อนจากด้านหลังยังคงรดต้นคอ เสียงหัวเราะต่ำดังชัดขึ้นเรื่อยๆ ร่างซีดค่อยๆเดินอ้อมมาข้างเธอ และหยุดยืนเคียงข้างชายเปื้อนเลือด ทั้งคู่มองเธอพร้อมกัน ในดวงตาของพวกเขามีเพียงความว่างเปล่า แต่ลึกลงไปเหมือนมีประกายบางอย่างเคลื่อนไหว เหมือนภาพสะท้อนของเธอเอง ที่กำลังกระซิบอะไรบางอย่าง เสียงกระซิบนั้นแผ่วเบา แต่กลับดังชัดอยู่ในหัวเหมือนอยู่ข้างหู คำพูดสั้นเพียงไม่กี่คำ แต่ทำให้เลือดในกายเธอเย็นเยียบ เธอคือเราและเราคือเธอ ทันใดนั้นร่างเงารอบตัวทั้งหมดพุ่งเข้ามาพร้อมกัน ความมืดหนาทึบปกคลุมสายตา กลิ่นดินเปียกและกลิ่นคาวเลือดผสมกันจนแทบหายใจไม่ออก เธอรู้สึกถึงแรงดึงรุนแรงจากทุกทิศทาง เหมือนร่างกำลังถูกฉีกออกไปหลายส่วน เสียงหัวเราะของชายเปื้อนเลือดดังสะท้อนก้อง ผสมกับเสียงครวญต่ำจากร่างเงา ราวกับกำลังต้อนรับบางสิ่งกลับคืนสู่ที่เดิม เสียงกระซิบนั้นแผ่วเบา แต่กลับดังชัดอยู่ในหัวเหมือนอยู่ข้างหู คำพูดสั้นเพียงไม่กี่คำ แต่ทำให้เลือดในกายเธอเย็นเยียบ เธอคือเราและเราคือเธอ ทันใดนั้นร่างเงารอบตัวทั้งหมดพุ่งเข้ามาพร้อมกัน ความมืดหนาทึบปกคลุมสายตา กลิ่นดินเปียกและกลิ่นคาวเลือดผสมกันจนแทบหายใจไม่ออก เธอรู้สึกถึงแรงดึงรุนแรงจากทุกทิศทาง เหมือนร่างกำลังถูกฉีกออกไปหลายส่วน เสียงหัวเราะของชายเปื้อนเลือดดังสะท้อนก้อง ผสมกับเสียงครวญต่ำจากร่างเงา ราวกับกำลังต้อนรับบางสิ่งกลับคืนสู่ที่เดิม ความมืดที่โอบรัดเธอเริ่มอุ่นขึ้น ไม่ใช่ความอุ่นจากไฟหรือแสง แต่เป็นความอุ่นที่เหมือนเลือดสดไหลท่วมตัว เธอพยายามตะโกน แต่เสียงกลับไม่ออกจากลำคอ มีเพียงลมหายใจสั้นหอบที่สะท้อนอยู่ในศีรษะ ภาพรอบตัวค่อยๆชัดขึ้น เธอยืนอยู่กลางห้องเดิม แต่ร่างเงาทั้งหมดหายไป เหลือเพียงร่างซีดและชายเปื้อนเลือด ทั้งคู่ยืนอยู่ข้างกัน ยิ้มมองเธอเหมือนคนที่เพิ่งได้สิ่งสำคัญกลับคืน ชายเปื้อนเลือดเอ่ยช้าๆ ตอนนี้เธอกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของบ้านนี้แล้ว หัวใจเธอเต้นช้าลงอย่างผิดปกติ ร่างกายหนักเหมือนถูกโซ่ถ่วง ความร้อนจากเลือดเมื่อครู่เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความเย็นเยือก ซึมลึกเข้าไปในกระดูกทุกชิ้น เธอก้มมองมือของตัวเอง ผิวเริ่มซีดจนมองเห็นเส้นเลือดดำชัดเจน ปลายนิ้วเย็นราวกับไม่ใช่ของเธออีกต่อไป ร่างซีดก้าวเข้ามา ยกมือขึ้นแตะที่แก้มเธออย่างแผ่วเบา ริมฝีปากมันขยับอีกครั้ง และครั้งนี้เสียงที่ออกมาคือเสียงของเธอเอง ในที่สุดเราก็ไม่ต้องแยกจากกันอีกแล้ว ชายเปื้อนเลือดหัวเราะต่ำ สายตาเขาเต็มไปด้วยความพอใจ และในแสงสลัวเธอเห็นเงาใหม่ กำลังคืบคลานออกมาจากใต้เท้าของเธอเอง เงานั้นค่อยๆลุกขึ้น ร่างของมันซ้อนทับกับเธอราวกับเป็นภาพสะท้อนในกระจกแตก ทุกการเคลื่อนไหวของมันสอดคล้องกับร่างเธอ แต่ในดวงตามีประกายมืดที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างไม้เก่าดังครืดคราด เปลวไฟในเตาสั่นระริก ราวกับทั้งบ้านกำลังหายใจเป็นจังหวะเดียวกันกับเธอ ชายเปื้อนเลือดและร่างซีดถอยหลัง ปล่อยให้เธอและเงานั้นคงอยู่ตรงกลางห้องเพียงสองสิ่ง ความเงียบเข้าปกคลุม จนได้ยินเพียงเสียงหัวใจที่เริ่มเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน เธอยื่นมือไปสัมผัสเงาของตัวเอง ความเย็นและความมืดไหลเข้าสู่ร่างในทันที สายตาเริ่มพร่า และความคิดสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบ คือความเข้าใจเพียงหนึ่งเดียว เธอไม่ได้อยู่ในบ้านนี้ เธอคือบ้านนี้